ใครอยากได้ไฟล์ภาพนี้ไปลงสีเล่น ดูคลิปนี้ให้จบ คลิปนี้ปันจะมาวาด character จากเกม NIKKE นะคะ น้องมีชื่อว่า Scarlet ค่ะ น้องก็จะมี สอง ชุดด้วยกันนะคะ ปันก็เลือกวาดเป็นชุดสีขาวของน้องค่ะ Scarlet เนี่ยเป็นตัวละครใหม่จากเกม NIKKE นะคะ แล้วตอนนี้นะคะเกม NIKKE ก็มีกิจกรรมพิเศษ ชื่อว่า สองพันยี่สิบสาม NIKKE Year End Fest ซึ่งภายในกิจกรรมนะคะ ก็มีหลายเกมให้ร่วมเล่นเลย มีทั้งเกมตอบคำถามลุ้นรางวัลว่าใครคือ Secret NIKKE เกมภารกิจเปิดกล่องจุ่ม เกมอัปโหลดวิดีโอทีม NIKKE ลุ้นของขวัญ และเกม list ความปรารถนาปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ละเกมคือทำไม่ยากเลยนะคะ ง่ายมากๆ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้นะคะ อ่านเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ที่เพจ NIKKE ที เอช นะ ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เจ็ด มกราคมนี้นะคะ มาพูดถึงน้อง Scarlet กันบ้าง ที่ปันวาด Scarlet ชุดขาวเพราะปันชอบเครื่องหัวน้องมากเลยนะคะ เครื่องหัวที่เป็นเหมือนร่มอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วน้องคือหมวกนะ คือเป็นหมวกร่มที่ดูมีอะไรแล้วก็มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ เห็นปันว่าหน้าตาบ้องแบ๊วแบบนี้จริงๆน้องค่อนข้างเท่มากๆเลยนะคะ แล้วก็เซ็กซี่มากด้วย เสร็จแล้ว Scarlet จากเกม NIKKE นะคะ เป็นไงคะ เครื่องหัวคือแบบใหญ่จริง เยอะจริง <laughs> แต่ปันชอบมากนะ ส่วนใครที่อยากลองลงสีน้อง Scarlet เนี่ยปันก็มีไฟล์ภาพ พี เอ็น จี แบบนี้ไปให้ทุกคนด้วยนะคะ สามารถกดดาวน์โหลดได้ที่หน้าโปรไฟล์ปันได้เลยนะ แต่มีข้อแม้ห้ามลบเครดิตปันออกนะคะ ใครอยากใส่ชื่อก็ใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ห้ามนำภาพไปใช้เชิงพาณิชย์หรือแจกต่อด้วยนะ หวังว่าจะชอบนะคะ บ๊ายบาย